ปทุมธานี ประชาชนแห่ส่องเลขอ่างน้ำมนต์ส่งท้ายสิ้นเดือน ที่อาศรมฤาษีเณร ธาตุพุทธคุณ ถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลข 9 ได้มีประชาชนจำนวนมากได้พาครอบครัวเดินทางมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณปางเก้าหน้าสูง 16 เมตร พ่อปู่ฤาษีพรหมเมศ องค์ใหญ่ที่สุดในโลก กุมารทอง เจ้าสัวเฮง เจ้าแม่ตะเคียน พระพิฆเนศและยังไปกราบพระสังกัจจายน์และหลวงพ่อมีในวิหารหลวงพ่อ และถ้ำจินดามณีที่มีเจ้าเงาะและพญานาคที่เพิ่งเปิดให้ประชาชนได้เข้าไปสักการะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ภายในอาศรมเพื่อขอโชคขอพร และเพื่อความเป็นสิริมงคล และยังไปส่องเลขในอ่างน้ำมนต์บนศาลาบุญช่วยคือเลข 012678 โดยเลขที่จับกลุ่มกันก็คือเลข 108 และ 726 เรียกว่าเทวบันดาล โดยในวันนี้ได้มีนายอนงค์ สินทรอายุ 49 ปี ที่เดินทางมาจากบางซื่อกรุงเทพมหานคร พร้อมเพื่อนบ้านนับสิบคน เพื่อมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาศรม ลงเส้นวาสนากับอาจารย์ฤาษีเณร พระธาตุพุทธคุณ และจุดประทัดถวายกุมารทองเจ้าสัวเฮง โดยเลขหางประทัดคือ 28 และ 145 อนันต์ ปทุมธานี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน